ที่ศาลากลางจังหวัดอุดรธานี นายวันชัยจันทร์พร รองผู้ว่าราชการจังหวัด เป็นประธานประชุมหารือด่วนกรณีประชาชนร้องเรียน ปัญหาด้านเสียงจากการฝึกผสม Falcon Strike สองพันยี่สิบสอง ส่งผลกระทบประชาชนในวงกว้าง โดยเฉพาะพื้นที่เขตเทศบาลนครอุดรธานีค่ะ โดยได้เชิญผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องร่วมประชุมหารือ ผู้แทนกองทัพอากาศนะคะได้ชี้แจงว่าการฝึกร่วมกองทัพอากาศไทยและกองทัพอากาศจีน เป็นความร่วมมือมาตั้งแต่ปีคศ สองพันห้าร้อยสิบห้า ซึ่งทำการฝึกตามปกติมาแล้ว สี่ ครั้งในช่วง สอง ปีที่ผ่านมา การฝึกค่ะถูกเลื่อนเนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า การฝึกครั้งนี้เป็นครั้งที่ ห้า ระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่กองบิน ยี่สิบสาม อุดรธานี โดยเริ่มฝึกบินวันแรกค่ะ สิบห้า สิงหาคม มีแผนหยุดบินในช่วงแรกวันพฤหัสบดีที่ สิบแปด สิงหาคม และจะกลับมาบินช่วงสุดท้ายค่ะในวันศุกร์ที่ สิบเก้า สิงหาคม และวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง วันอังคารที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมนี้ ซึ่งภารกิจการฝึกร่วมผสมครั้งนี้นะคะ เพื่อพัฒนาขีดความสามารถในการปฏิบัติทางอากาศและแลกเปลี่ยนประสบการณ์ กระชับความสัมพันธ์ทางทหารระหว่างกันค่ะ ทางกองบิน ยี่สิบสาม นะคะ เป็นหนึ่งในสองกองบินที่ถูกใช้เป็นสถานที่ฝึก Falcon Strike สองพันยี่สิบสอง กำหนดแผนการฝึกวันละสองช่วงค่ะ คือช่วงเช้าและบ่าย เนื่องจากจำนวนเครื่องมีจะมากถึง สิบแปด ลำ ทำให้เกิดเสียงดังรบกวน เรื่องนี้จะนำไปปรับแก้เพื่อให้เกิดผลกระทบกับประชาชนน้อยที่สุด ทั้งนี้ในอีก สอง ปีข้างหน้าค่ะ การฝึกบินจะย้ายไปที่บน ยี่สิบสาม จะย้ายจากบน ยี่สิบสาม ค่ะ ไปที่สนามบินน้ำพองจังหวัดขอนแก่น ขณะเดียวกันค่ะ หากประชาชนได้รับผลกระทบที่มีความเสียหายซึ่งพิสูจน์ได้ว่าเกิดจากการซ้อมร่วม ให้แจ้งไปได้ที่กองบิน ยี่สิบสาม ซึ่งทางกองบิน ยี่สิบสาม ก็พร้อมที่จะรับผิดชอบและช่วยเหลือในทันทีค่ะ
ที่เสนอมาเรื่องของเวลาเรื่องของต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะไปดูรายละเอียด
ข้อเสนอปัญหาความเดือดร้อนต่างๆของพี่น้องประชาชนในทางกองบินได้รับข้อเสนอนี้ไป